สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโซ่ที่เคารพรักทุกท่าน ก่อนอื่นผมก็ขอแสดงความยินดี ในการเข้ารับตำแหน่งป้อหลวงคนใหม่ หมู่สอง บ้านโซ่ของเฮานะครับ ก็คือ ป้อหลวงณรงค์วิทย์ธรรมชมพูเลิศนะครับซึ่งได้มีพิธีการเปิดป้ายและก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการผ่านไปเรียบร้อยแล้วนั่นนะครับ ผมเองนะฮะ ในฐานะที่ เป็น ถือว่าเป็น เพื่อนสนิทคนหนึ่งนะฮะซึ่งป้อหลวงณรงค์นี่ก็เป็นเพื่อน รุ่นน้องของผมนะฮะซึ่งในส่วนตัวแล้วเนี่ยนะฮะก็มีความ ผูกพันกันมาหลายปีแล้วสิบกว่าปีแล้วตั้งแต่สมัยที่ไปเจอกัน ที่ชลบุรีนะฮะทำงานใน หน่วยงานของบริษัทนะฮะ เขาก็ว่า ได้รู้จักได้เจอกันแล้วก็หลังจากนั้นเปิ้นก็ออกจากบริษัทไป นะฮะแล้วก็ประกอบอาชีพค้าขายส่วนตัวและกระทั่งเปิ้นได้ย้ายโลกลากสำมะโนครัวนะในที่สุดก็มาตั้งโลกลากอยู่ที่หมู่สองตำบลบ้านบ้านโซ่ตำบลแม่นาเรือแห่งนี้นะฮะแล้วก็ได้รับ การผลักดันและก็ เสนอตัวนะฮะเป็น ป้อหลวงคนใหม่แห่งนี้นะครับ ซึ่ง ตลอดระยะเวลานะ ที่ผ่านมาเร็วๆนี้นะ ผมก็ได้นะมีโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ คือการขับเคลื่อนและก็ให้กำลังใจ ในการที่จะ ผลักดันให้ ส่งเสริมให้ป้อหลวงของเฮานี่ได้รับการเข้าสู่ตำแหน่งนะฮะ จากเริ่มจากที่ผมได้ช่วยในการทำสื่อโซเชียลนะฮะ บ่ว่าจะเป็นการออกคลิปนะแนะนำตัวแถลงนโยบายนะฮะ แล้วก็ภาพถ่ายและวิดีโอต่างๆที่แสดงออกมานะฮะล่าสุดก็เป็นคลิปที่ ป้อหลวงได้ขอบคุณพี่น้องนะฮะที่ได้มาช่วยในการ ทำพิธีเปิดตัว ในวันเสาร์ที่สิบเก้าที่ผ่านมานั่นนะฮะผมก็ได้ช่วยนะเป็นแรง เป็นแรงใจส่วนหนึ่งในการที่จะขับเคลื่อนและก็ช่วยสร้างเสริมนะฮะภาพลักษณ์ต่างๆนะฮะเพื่อที่จะ นำเสนอไปยังสื่อนะโดยเฉพาะนะส่ง สื่อสารไปทั้งในช่องของไลน์กลุ่มนะซึ่งเวลานี้ บ้านโซ่ก็ได้สร้างไลน์กลุ่มนะฮะเป็น สื่อสารมวลชนนะที่จะเป็นช่องทางหนึ่งในการประชาสัมพันธ์ของหมู่บ้านนะฮะซึ่งตรงนี้เองนะฮะ บอกว่าจะเป็นเรื่องของนโยบายต่างๆนะฮะที่ได้แถลงไปนะฮะผมก็ได้ช่วยนะฮะคิดและก็ช่วยสร้างสรรค์นโยบายโดยเฉพาะในส่วน เรื่องของการจัดการระบบสารสนเทศระบบสื่อสารมวลชนระบบของเทคโนโลยีดิจิทัลนะฮะที่เขาจะต้องนำเอามาใช้นะฮะในยุคของ โลกปัจจุบันในยุคของสื่อสารมวลชนบ้านเมืองของเขาซึ่งจะต้องได้รับการยกระดับให้ดีขึ้นนะฮะจากเดิมที่เขามีสื่อในลักษณะของออฟไลน์นะฮะบ่ว่าจะเป็นเรื่องของหนังสือพิมพ์วิทยุหรือทีวีแต่ต่อไปนี้ในการสื่อสารเนี่ย เขาจะต้องหันมาในทางของแพลตฟอร์มดิจิตัล ก็คือว่าส่งผ่าน นะในทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าจะปรากฏในบนจอสมาร์ทโฟนของแต่ละท่านนี่คือรูปแบบของ เทคโนโลยีที่ นับวันจะมี บทบาท ต่อวิถีชีวิต ในยุคใหม่ของเราแล้วนะฮะจากผลงานที่ผ่านมานะฮะก็มีหลายคนก็ได้ประจักษ์และก็หันความสำคัญและก็มีความสนใจและก็อยากที่จะ เรียนรู้นะในเทคนิควิธีการต่างๆในการใช้โทรศัพท์ใช้สมาร์ทโฟนของเขาเนี่ยในการทำงานนะฮะก็ได้มีกระแส เรียกร้องนะอยากที่จะมาเรียนรู้ตรงนี้นะฮะก็เลยว่า ทั้งพ่อหลวง ณรงค์วิทย์และก็แม่หลวงนุชนะเพิ่นก็เลย มี กระซิบมาบอกว่า อยากจะให้ผมเนี่ยนะ ช่วยเป็นติวเตอร์ ช่วยเป็น ฝ่าย technician ในการที่จะมาถ่ายทอดความรู้ต่างๆนะโดยการใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยเป็นเครื่องมือในการ ทำทุกสิ่งทุกอย่างนะ ในการที่จะเอามาทำงานในยุคใหม่นะครับซึ่งตรงนี้เองนะฮะในแผนและนโยบายของประหลวงเนี่ยนะส่วนหนึ่งก็คือว่า จะมีการนำระบบ จัดการข้อมูลนะและสารสนเทศโดยการ ใช้ระบบแพลตฟอร์มทางดิจิตอลนั่นก็คือ เครื่องมือหลักก็คือว่าสมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์มือถือของเขานี่แหละจะเป็นตัวที่ช่วยทำงานทุกสิ่งทุกอย่าง แทนที่ระบบเดิมคือระบบ paper คือระบบเอกสารจากที่เขาจะต้องมี บุคลากรนะฮะ มา ออกแบบสอบถามหรือว่าจดรายการบันทึกอะไรอย่างต่างๆเขาจะเปลี่ยนรูปแบบนะฮะใช้โทรศัพท์ในการบันทึกและก็ข้อมูลจะอยู่ตรงนี้นะฮะในความเป็นจริงแล้วนะข้อมูลบ่ได้อยู่ในโทรศัพท์แต่มันจะ เพียงแต่ว่าโทรศัพท์ตัวนี้เป็นเครื่องมือหนึ่ง ในการที่จะ รังสรรค์ข้อมูลจัดเก็บและสังเคราะห์ข้อมูลแล้วนำเอาข้อมูลที่ได้ไปย้ายไปเก็บไว้เขาเรียกว่าบนคลาวด์นะซึ่งเป็นสถานที่เก็บข้อมูลได้อย่างปลอดภัยและบ่สูญหายและก็ทุกคนสามารถเข้าถึงได้อย่างง่ายดาย นี่คือระบบแบบใหม่นะฮะเพราะฉะนั้นเขาจะเปลี่ยนแพลตฟอร์มตรงนี้นะฮะ มาสู่ระบบนั่นได้นั่นเขาก็จะต้องมีการเรียนรู้กันก่อนนะฮะอันนี้คือนโยบายหนึ่ง ของประหลวงที่ได้แถลงนโยบายไปต่อไปนี้เขาจะใช้ โทรศัพท์มือถือนี่แหละเก็บข้อมูลต่างๆทุกอย่างเลยนะไอ้ระบบที่ว่าเก็บไว้บนกระดาษหรือว่าเก็บไว้บนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเจ้าหน้าที่คนใดคนหนึ่งซึ่งมันเป็นการส่วนตัวและบ่เป็นการเปิดเผยต่อสาธารณะอันนั้นเขาพยายามที่จะถดถอยมันออกไปและก็จะใจตรงนี้นะฮะต่อไปทุกคนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้อย่างง่ายดายและทั่วถึงและและก็จะเกิดประโยชน์ โดยมาแห่งมากมายหลายอย่างเช่นในเรื่องของความฉับไวในเรื่องของความโปร่งใสนะโปร่งใสในเรื่องของการบริหารจัดการในเรื่องของงบประมาณการเงินอะไรอย่างต่างๆนี่คือระบบที่เขาจะนำมาใช้เพราะฉะนั้น เอ่อเขาก็จะต้องมาเรียนรู้ละนะมาเรียนรู้วิธีการในการใช้โทรศัพท์ให้เป็นประโยชน์อันนี้มากขึ้นนะฮะก็เลยว่ามีการเรียกร้องอยากจะให้ผมเนี่ยช่วยเป็นเอ่อเป็นเป็นผู้ถ่ายทอดวิชาเหล่านี้นะก็เลยได้ วางโปรแกรมนะฮะวัน ที่ วันพฤหัสที่สี่คือวันพุธนี่ฮะวันพุธเนี่ย ก็ก็ผมก็จะ ได้ เปิดทำการสอนนะฮะสำหรับบุคคลที่สนใจในเรื่องการใช้สมาร์ทโฟนนะฮะเริ่มตั้งแต่เวลาเก้าโมงเป็นต้นไปจนกระทั่งบ่ายและเย็นเอาเต่าตีว่าท่านจะอยู่ไหวจะรับข้อมูลได้ขนาดไหนบ่จำกัดนะฮะและหลังจากนั้นก็จะเป็นการ นอกรอบอาจจะคุยกันเพิ่มเติมอะไรอย่างต่างๆและหลังจากนั้นอาจจะมีบริการเรียกว่าบริการหลังการขายนะใครต้องการที่จะทำอะไรอย่างเพิ่มเติมรายละเอียดต่างๆเขาก็มาว่ากันทันทีหนึ่งนะแต่ณวันนั้นนะผมก็จะถ่ายทอด ความรู้พื้นฐานต่างๆในการใช้สมาร์ทโฟนบ่ว่าจะเป็นการใช้ ไลน์ใช้ Facebook ในการสื่อสารนะฮะว่าเขาจะเนี่ยจะได้ให้มันดูแล้วมันทันสมัยแล้วก็ เหมือนไปอย่างที่เฮาได้เคยหันที่เปิ้นทำมาเอ้ยแบบนี้เปิ้นเนี่ยจะได้แต่งภาพแบบนี้แล้วเปิ้นครอปภาพแบบนี้แล้วเปิ้นเน้นข้อความแบบนี้มีวงกลมมีสี่เหลี่ยมมีอะหยังมาตรงนี้เขาเนี่ยกันจะได้นะฮะอันนี้เขาจะมาเรียนรู้และต่อไปเนี่ยเขาก็จะได้เป็นคนทำได้อย่างที่เปิ้นทำมาอันนี้คือส่วนหนึ่ง จริงๆแล้วนะฮะเรื่องของการโทรศัพท์เนี่ยใจโทรศัพท์ทำงานเนี่ยมันบ่ได้เป็นเพียงว่าเป็นการสื่อสารในระดับเบื้องต้นโทรเข้าโทรออกส่งไลน์ส่งเฟซ มีเยอะแยะมากกว่านั้นที่ท่านยังบ่ฮู้ นะว่าประโยชน์ของโทรศัพท์เพราะว่าต่อไปเนี่ยคือตัวเนี้ยสมาร์ทโฟนหรือโทรศัพท์นี่จะเป็นทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นเครื่องมือเป็นตัวกลางในการทำงาน ช่วยได้สารพัดประโยชน์นะฮะเต่าที่ท่านรู้ท่านเห็นว่ามันยากอย่างได้พ้องนะอันนี้เราเขาจะเอามาทำความเข้าใจกันแล้วก็จะมาเซตระบบกันใหม่แล้วก็จะมาเรียนเบสิกพื้นฐานต่างๆเพื่อที่จะ นำมาใจถึงประโยชน์มากขึ้นนะฮะและท้ายต่อ สุดท้ายเนี่ย เขาก็จะช่วยกันขับเคลื่อน ระบบตรงนี้ตามแผนนโยบายของปหลวงของเขาเนี่ยนะให้มันเป็นไปได้ ถึงจุดหมายปลายทางเท่าที่เขาได้ วาง เป้าหมายได้วางนโยบายไว้นะฮะตรงนี้คือ เรื่องที่เราจะต้องมามาคุยกันนะฮะเพราะฉะนั้นมันการที่จะไปสู่จุดนั้นจะนำเอาเทคโนโลยีเหล่านั้น มาในการจัดเก็บข้อมูลเนี่ยเราก็จะต้องมา จัดการในส่วนของบริหารส่วนบุคคลของก่อนเขาจะต้องเข้าใจวิธีการนะจะต้องเข้าถึงแล้วก็สามารถที่จะสังเคราะห์งานต่างๆได้อันนี้เรามาเรียนรู้กันเริ่มต้นก่อนนะจริงๆเรื่องราวเนี่ยมันมีเยอะๆมากเราบ่สามารถที่จะมาถ่ายทอดกันในช่วงเวลาสั้นๆนะวันเดียวเนี่ยบ่บ่จบอ่ะอาจจะต้องใช้กันเวลาต่อเนื่องและความรู้เทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้มันจะเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นทุกวันทุกวันทุกวันนะฮะเพราะฉะนั้น ขั้นต้นเลยเนี่ยเราจะต้องมาเรียนรู้กันการเซตระบบ มือถือเขาจะค้นตั้งค่าจะได้ที่มันเหมาะสมกับแต่ละบุคคลและเขาจะเอามาใจสื่อสารและใจงานอะไรอย่างได้พองนะครับ เพื่อที่จะให้มันเกิดประโยชน์ต่อทุกคนนะฮะซึ่งต่อไปนี้นะคงจะบ่มีไผปฏิเสธได้หรอกครับว่า สมาร์ทโฟนเนี่ย จะ มีบทบาทสำคัญมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราจะต้องมาเรียนรู้และมาจัดการ ให้ได้เป็นขั้นต้นก่อนนะครับเอาละนะฮะเรื่องราวต่างๆเดี๋ยวเรามาว่ากันแห่งกำหนึ่งถึงรายละเอียดนะ ในขั้นต้นเนี่ยผมก็อยากจะประชาสัมพันธ์ คือพี่น้องบ้านโซ่ของเขาเนี่ยไผที่มีความสนใจอยากจะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับโทรศัพท์นะบางทีเขาก็อยากจะทำเป็นเหมือนที่เขาเป็นนั่นแหละแต่เขาดีว่าเขาจะเป็นเรียนรู้ที่ไหนเขาจะไปศึกษาที่ไหนไผมีความรู้และไผถ่ายทอดจริงๆมันบ่มีนะแหล่งที่เขาจะไปเรียนรู้นี่มันบ่มีเลยนะแม้กระทั่งในสถานศึกษาเนี่ยนะในโรงเรียนในมหาลัยเนี่ยก็ยังบ่มีคอร์สสอนแบบนี้เพราะเทคโนโลยีเราเนี่ย <coughs> มันมา เรื่อยๆมาทุกวันมันบ่ได้ว่าอยู่ในหลักสูตรเลยทีเดียว แต่ว่ามีบุคคลที่มีความสนใจนะฮะอย่างเช่นผมเนี่ยผมติดตามเรื่องเทคโนโลยีเหล่านี้มาตลอด และก็เก็บเกี่ยวเอาข้อมูลเหล่านี้ตักตวงเอามาไว้ และก็ ผมเอามาใช้ประโยชน์ในมากมายตามที่ท่านได้เห็นนะออกคลิปออกภาพแต่งภาพสวยๆออกคลิปออกเอฟเฟกต์ออกเสียงประกอบมีภาพประกอบอย่างต่างๆ นี่คือในระดับที่สูงขึ้นไปนะต่อไปนี่ถ้าเรามีพื้นฐานเนี่ยเราสามารถที่จะต่อยอดหนึ่งเอามาใช้ในไลฟ์สไตล์ส่วนตัวนะบอกว่าเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องธุรกิจออนไลน์ต่อไปเรื่องของออนไลน์เรื่องของธุรกิจต่างๆเขาก็สามารถที่จะเอาความรู้ที่เขาได้มาสังเคราะห์มาใช้ เหล่านี้เกิดประโยชน์ในวงกว้างต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีความสนใจนะครับ เรื่องของการใช้โทรศัพท์คืออย่างมีประสิทธิภาพนะซึ่งวันนี้ผมก็บ่สามารถที่จะอธิบายได้ว่าประโยชน์และคุณสมบัติของโทรศัพท์นะมันมีมากมายแค่ไหนเอาเป็นว่าถ้าเข้ามาสู่หลักสูตรแล้วเนี่ยผมก็จะได้อธิบายเพิ่มเติมให้เกิดความเข้าใจกระจ่างแจ้งอีกทีนึงและก็จะแถมท้ายด้วยการฝากข้อคิดนะข้อควรรู้ต่างๆนะฮะหรือว่าวิสัยทัศน์หรือมุมมองต่างๆที่ผมมีอยู่จะถ่ายทอดให้ท่านได้รับรู้ว่าความสำคัญของโลกยุคใหม่เรื่องของการ เทคโนโลยีสื่อสาร ดิจิทัลนะมันมีบทบาทและมีความสำคัญจะใดท่านก็จะได้เข้าใจและต่อไปท่านก็จะมีมุมมองวิสัยทัศน์ที่เปิดกว้างและ ความรู้ที่ท่านได้นั้นท่านสามารถที่จะเอาประยุกต์ใช้ ในต่างๆแล้วแต่ว่า วิสัยทัศน์หรือว่าจินตนาการของแต่ละคนเนี่ยที่จะที่จะสังเคราะห์สิ่งเหล่านั้นได้นะฮะ เอาเป็นว่านะฮะใครที่มีความสนใจนะฮะก็แจ้งชื่อ หรือว่า อาจจะ เข้ามาเลยวันวันพุธวันที่สี่นี่ฮะวันพฤหัสที่สี่ที่ทำการ ปหลวงณรงค์วิทย์นะฮะผมจะเปิดคอร์สสอนเริ่มตั้งแต่เวลาเก้าโมงเป็นต้นไปนะฮะจนถึงบ่ายถึงเย็นแล้วแต่ว่าใครจะสู้ได้ขนาดไหนเขาจะสอนแบบจับมือทำเลยนะฮะ เขาจะคอยประกบดูแต่ละคนเนี่ยอย่างจะได้จะได้เนี่ยจะคือเป็นนะในระดับที่เบื้องต้นเนี่ยจะคือท่านได้เกิด มิติใหม่เกิดพื้นฐานใหม่ต่อไปท่านก็จะมีความชำนาญในการใช้โทรศัพท์และสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพนะและก็งานนี้มีค่าใช้จ่ายผมคิดแค่ หัวละสองร้อยบาท นะฮะเป็นค่าดำเนินงานในครั้งนี้นะฮะผมจะมีเวลาเฉพาะวันพรุ่งนี้วันเดียวหลังจากนั้นนะฮะ เอ้ยขออภัย วันพฤหัสที่สามนะฮะวันที่สามนะฮะขอแก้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 ข้อความ หน่อยวันนี้วันที่สองวันพุธวันพฤหัสที่สามครับอ่าเขาไม่นัดหมายกันส่วนวันที่สี่นั้นเป็นวันเดินทางของผม นะผมจะต้องกลับไปชลบุรีละนะและหลังจากนั้นผมก็จะติดตามผลงานและก็จะพยายามที่จะ เอ่อเข้ามา มีส่วนร่วมและก็เป็นที่ปรึกษาของปหลวงคนใหม่นะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ตันนะได้ ดำเนินการไปตามเป้าหมายที่วางไว้นะทุกประการนะให้สำเร็จลุล่วงไปโดยดีนะครับ ผม คาดว่านะฮะ ถ้าเกิดท่านมาเรียนรู้และท่านจะเกิดความรู้และมุมมองใหม่ๆและหลังจากนั้นเขาก็จะมีการสื่อสารและก็ติดตามผลงานและก็มีการเรียนรู้กันต่อไปผมพยายามที่จะ หาโอกาสที่จะมาถ่ายทอดนะเป็นที่ปรึกษา ในชุมชนบ้านโซ่ของเฮานะฮะเพื่อที่จะเป็น คือมีเป้าหมายนะมีเป้าหมายลึกๆเลยว่าเขาจะเป็นต้นแบบในการนำเทคโนโลยีดิจิตอลบ่ว่าเรื่องของการเก็บข้อมูลและการสารสนเทศต่างๆเนี่ยเขาจะเป็นหมู่บ้านตัวอย่างหมู่บ้านนำร่องในการที่จะจัดการบริหารตรงนี้นะฮะต่อไปถ้าเขาทำสำเร็จเนี่ยนะเขาก็จะเป็นหมู่บ้านต้นแบบแล้วก็จะมี หลากหลายชุมชนที่จะเข้ามาศึกษาดูงานตรงนี้นะครับอันนี้คือจุดประสงค์ที่ผมและปหลวงณรงค์วิทย์ได้มามีความคิดร่วมกันและก็ มี <coughs> ความคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะต้องเข้าสู่จุดนั้นให้ได้เพราะว่า อย่างไรเสียนะณปัจจุบันนี้นะเราจะต้องยกระดับและจะต้องก้าว ก้าวอย่าง ในการบริหารจัดการของเราเนี่ยจะต้องให้มัน ตันสมัยตันยุคตันสมัยนะโดยการที่จะนำเอาเทคโนโลยีทุกสิ่งทุกอย่างนะเอามาใช้เพื่อเป็น ปัจจัยในการขับเคลื่อนชุมชนของเรานะครับก็ ฝาก พี่น้องนะโอกาสนี้ท่านที่มีความสนใจนะทุกเพศทุกวัยครับ ทุกคนสามารถเรียนได้บ่มีไผแก่เกินไปกว่าการเรียนรู้ชีวิตคือการที่เราจะต้องเรียนรู้ตลอดจนชีวิตจะ หาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นทุกท่านครับ นะ ที่อยากจะเรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับโทรศัพท์เนี่ยนะ ขอเชิญเข้ามารวมในคอร์สนี้วันพฤหัสที่สามวันพุธ เริ่มตั้งแต่เก้าโมงเป็นต้นไปจนถึงเย็นเลยผมจะอยู่ตลอดวันเลยวันพุธนี้นะใครมีปัญหามีอย่างดีอยากจะปรึกษาหารือนะฮะสิ่งไหนที่ผมจะช่วยเหลือได้นะผมก็พร้อมที่จะถ่ายทอดและแนะนำนะเพื่อประโยชน์ของ พี่น้องทุกท่านครับโอเคครับวันพุธนะฮะ ก็เชิญมาเจอกันที่ ที่ทำการประหลวงนะฮะหมู่สองนะฮะประหลวงณรงค์วิทย์ธรรมชมพูเลิศนะครับอ่า แล้วก็มาพบกันนะครับ ครับขอฝากโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์ครับ สวัสดีครับ